สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อยู่ในสวนคือเก่าจ้า หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกลับไปหาซับหน่อไม้ค่ะ ได้หลายหลายมื้อนี้ สิมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้อีกค่ะพี่น้อง นี่จ้ายังบ่ทันได้ปอกเลย ใครอยากได้มาแกงก็มาเอาไปเด้อ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหน่อไม้ค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นหน่อไม้ไผ่หวานหน่อไม้ไผ่น้อยหรือว่าหน่อไม้ไผ่ตรง ก็ออกเยอะแยะ หน่อไม้ไผ่ป่าแบบ อยู่ทั้งเขา เขาก็เจ้าก็ไปหาขุดเอาแบบนอนั่งดินงามๆขาวๆนะพี่น้อง เอามาต้มเนาะ แต่ว่าอยู่นี่บ่มีหน่อไม้ทั้งเขาค่ะพี่น้อง เขามีแต่เขาแบบ ป่าแบบต้นไม้ป่าทางภาคใต้ อันนี้หน่อไม้อยู่กอของเจ้าของเองค่ะพี่น้อง หน่อไม้กิมซุ่งค่ะ สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮ็ดไว้ได้สองกระปุกแล้วค่ะพี่น้องเอาไว้ถ้ากินเป็นการถนอมอาหารแบบ พื้นบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามที่เขามาติดตามด้วยค่ะเด้อมาเอาหน่อไม้ไปแกงกันด้วยค่ะเด้อ